ตอนนี้ครับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ อ่า <laughs> กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟไชยานะครับ วันนี้ทำขบวนด้วยฮิตาชินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมายเลขอะไรนะฮะ สี่ห้าหนึ่งสองนะครับ นี่ครับนี่คือหน้าของฮิตาชินะฮะ โอเค สี่ห้าหนึ่งแปดนะครับคันนี้ไม่ใช่สี่ห้าหนึ่งสองนะครับเมื่อกี้ผมดูเลขผิดนะ ผมต้องเตรียมอุดหูไหมครับเผื่อพี่พกรกับพี่ช่างเครื่องเปิดวีดนะครับ เตรียมเปิดวีดแน่นอนครับผมเตรียมไปอุดหูแล้วคันนี้ เริ่มเตรียมอุดหูนะ วันนี้วีคลุยนะครับวันนี้ สี่ห้าหนึ่งแปดวันนี้ใช้หวีดคลุยนะครับสไตล์ญี่ปุ่นแท้เลยนะ โอ้วันนี้พวกตู้บชสอดีตเอ้ยไม่ใช่พวกตู้บพขสามประตูเลยครับ เสียงเสียงเครื่องยนต์คัมมินส์นี่กระหึ่มมากครับ แล้วก็อดีตตู้บพขสามประตูนะครับซึ่งเหลือแค่สองประตูแล้วนะ แล้วก็รถนอนชั้นหนึ่งนะครับ รถนอนชั้นสองนะครับวันนี้รู้สึกริ้วสั้นแปลกๆนะวันนี้ ทำไมแสงน้อยอย่างนี้ล่ะ โอเคครับ โอ้บนตปสามคันแล้วครับ รถบชทหนึ่งคันนะบชทหมายเลขหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์บชสหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ปิดท้ายด้วยบชสหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งครับผม เร็วเดินแปดหกวันนี้สั้นมากครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ